ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาที่นะครับ เพลินวานนะครับย้อนยุคไปที่ศึกศักราชนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ครับ มีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันนะครับ ย้อนยุคนะครับ ทำสไตล์แบบโบราณเลยนะครับ กำแพงเห็นไหม ที่พักเพลินสอง ไดนาโมสมัยก่อนนะครับ นี่ทางลงตอก อันซีนนะครับ อืม ก็เห็นว่าการตั้งบูธตั้งอะไรก็จะเป็นลักษณะแบบ เก่าๆโบราณนะครับอ๋อ การดีไซน์ อืม มาแล้วครับ ผมมีตัวนี้ด้วยนะฮะ โมเดล ตอนนี้มาแล้วค่ะ การ์ตูนน้องเน็ตมาแล้วค่ะ วันนี้ก็มีสถานีนะครับเพลิน เพลินวานนะครับ ย้อนยุคไปนะครับ เปิดแล้ววันนี้ครับ ก็จะมีจากข้างบนลงมามาข้างล่างครับไอเต็มหลอดก็มีนะครับบริเวณนี้ น้ำน้ำมาเน็ตนะครับ ย้อนยุค วิธีการ ไอติมนะครับ สูตรเพลินนะครับเนี่ย แต่กลัวสูตรโบราณนะครับก็จะมีนะครับ เฟอร์ เฟอร์เร ล่า ก็ลองดื่มนะครับ ก็มีทางลาดนะครับสำหรับคนที่พารถเข็นมานะครับบริเวณนี้ นะครับทางลาดเหมือนสนามกอล์ฟนะครับ เนี่ยทางลาดนะครับ กำแพงครับใช้ไม้นะครับใช้ไม้โบราณ นะครับจะไม่อ่อนแอนะฮะรอบนี้ ก็โอเคถือว่าโอเคนะครับนี่คือทางเข้านะครับจากข้างหน้า อ่ะ นะครับ นะครับก็มาดูนะครับใช้ไม้หมดเลยนะครับก็ถือว่านะครับนี่ครับ เพลินวานนะครับ